สวัสดีครับเด็กกับผม
สวัสดีครับ พบกับช่อง CTS Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรอกนะครับ นี่ครับ ไม่แกะกล่องนะครับเพิ่งสั่งมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ผมสั่งรอก Abu Garcia นะครับ Black Max นะครับ Black Max 3 หมุนซ้ายนะครับ มาดูกันครับว่าจะได้ตรงกับที่สั่งมาไหมนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับผม ครับมาแกะกันเลยครับผม แกะกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ
อดีต
ค่อยๆออกมานี่ครับผม เป็นกล่องนะครับกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราลองมาให้อย่างดีเลยนะครับ ครับผมก็เป็นอบูกาเซียนะครับ
เฮ้ยพ่อแต่งคลิปมาให้ด้วย
กลับนิดนึงนะครับผม เอาแขนมาให้ข้างในเหรอ ไม่น่าแถมมามั้งอันเนี้ย เป็นกิ๊บเก่านะครับเนี่ย แล้วมันติดมานะครับ ครับผม
เต็
เอามาแกะเลยนะครับ
ม เต็ม
มีอะไรบ้างนะครับในนี้ในกล่องนะครับ
มีแผ่นล้างรถนะฮะ
ไม่ใช่แผ่นล้างรถครับ อันนี้เป็นแผ่น กันกระแทกนะครับ หรือว่าเอาไปใช้ล้างรถก็ได้นะครับ โอ้อย่างดีเลยครับเนี่ย ข้างในนี้นะครับก็จะมีตัวรอกนะครับผม นะฮะตัวรอก ตัวรอกนะครับตัวรอกวางไว้ก่อน
มีใบนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมนะครับ อาจจะกลับหัวนิดนึงนะครับผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับผม ไดอะแกรมนะครับ อันนี้ อ๋อนะ ใบประกันมีไหม บูกาเซีย ตรงนี้มั้งนะครับอันนี้น่าจะเป็นใบประกันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะภาษามันอ่านไม่ออกนะครับ น่าจะเป็นใบประกันนะครับ ไม่รู้เลยครับอ่านไม่ออกเลยครับ
แผ่นกันกระแทกนะฮะสองอัน
โอเคพี่ ครับโอเคนะครับ เนี่ยนะฮะน่าจะเป็นใบประกันนะครับ เพราะผมก็เพิ่งเคยซื้อมาเหมือนกันนะครับไม่มี นะครับ เนาะมีแค่นี้นะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
ไม่มีอะไรครับมีอันนี้สองอันเองนะครับผม นะฮะสองอัน มาดูตัวรอกดีกว่าครับ
เจ๋งนะ
ตัวรอกนะครับ อันนี้เป็นรอบ 6.4 นะครับผม นะฮะ 6.4 เอามันจะกลับด้านนิดนึงนะครับผม รอบ 6.4 นะครับ เบรกได้8 กิโลนะครับ เบรกตัวนี้หนักไป8 กิโล อัดชโลได้สบายนะครับผมว่านะ เด็กข้างหลังนั่งคุยขยะอะไรกันไม่รู้ อันนี้อัดชโลได้สบายเลยนะครับ8 กิโลนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่202 กรัมนะครับ ความลื่นนะฮะลื่นอยู่ครับผม ดูนะครับ ลื่นอยู่นะครับ ลื่นอยู่ รูปทรงใช้ได้นะครับผมว่าสวยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับคล้ายๆกับไดว่านะครับ ไดว่า CC80 นะครับคล้ายกันนะครับ เป็นดำด้าน นะครับ ตัวปรับโอ้ตัวนี้ก็ละเอียดอยู่นะครับ โอเค รอก นะครับ รอบ 6.4.1 นะครับ ก็หมุนเลื่อนอยู่นะครับหมุนเลื่อนอยู่ ใครที่กำลังมองหารอกนะครับ
แล้วก็มีใบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ใครที่กำลังมองหารอก
มี ใบนะ
อันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ ที่กำลังมองหารอกอยู่นะครับมือใหม่แล้วก็มือกลางๆนะครับ
ขอลองดูนะ
เลื่อนอยู่นะครับเลื่อนอยู่ครับผม
โคตรเลยอ่ะ ครับ
ลื่นอยู่ครับ ขอรีวิวก่อนนะครับ อันนี้ โอเคมีลูกปืน นะครับตัวนี้นะครับ ลื่นอยู่นะครับ ปรับ โอ้โหคอสปูน เอาแบบหลวมๆเลยนะครับ มีเสียงนะครับ เนี่ยฮะ ลื่นอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าเอาไปแต่งใส่ลูกปืนใส่ คอสปูน ใส่ตัวสปูนนะครับสปูนตื้นเลยนะครับ ผมว่าแจ๋วเลยครับผมตัวนี้ กับราคาแค่นี้นะครับราคาแค่นี้นี่ผมว่าถือว่า ลื่นใช้ได้นะครับ นะครับลื่นอยู่นะครับ ลื่นอยู่ลื่นอยู่ นะ เดี๋ยวลองมาแกะดูสปูนกันนะครับ บอกว่าให้แกะตรงนี้นะครับด้านข้างนี้นะครับกดไปนะครับ เดี๋ยวนะครับผมยังไม่ถนัด กดแล้วก็หมุนขึ้นนะครับ ได้แล้วครับ นี่นะครับในนี้ก็จะมีลูกปืน5ตลับนะครับ5เม็ด5เม็ดนะครับลูกปืน5เม็ด แล้วก็มีลูกปืนตัวนี้ครับ ตรงฝาครอบนี่อันหนึ่งนะครับ ลูกปืนตรงนี้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าลูกปืนนี่เบอร์อะไรนะครับ ถ้าใครรู้หรือว่า ช่วยคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับเพราะผมไม่รู้จริงๆนะครับ ลูกปืนนะครับลูกปืนตัวนี้กับลูกปืนตัวกับคอสปูนนะครับ ลูกปืนตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกปืนตรงปรับ เนี่ยครับ ถ้าใครรู้นะครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับเพราะผมก็จะเอา ซื้อลูกปืนมาแต่งนะครับ เนาะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมนิดนึง อันนี้ก็โอเคอยู่ครับผมวัสดุก็โอเคอยู่ นะฮะ ถือว่าได้ของที่โอเคอยู่ครับไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับผมสั่งจาก เว็บนะครับ ไม่ได้ซื้อจากร้านนะฮะผมสั่งจากเว็บมาแล้วเขาก็ส่งมาให้อีกทีนึง นะครับ โอเคอยู่นะครับ หมุนซ้าย ใส่ไปปกตินะครับ ปกติ หมุนดูดีนะครับใช้ได้อยู่ครับ นะ โอเคลื่นอยู่นะครับผม ครับ Abu Garcia Black Max 3นี่เขียนว่า Black Max นะครับไม่รู้ว่า3ต้องดูกันตรงไหนนะครับ จะเป็น Black Max 3นะครับที่สั่งมานะครับ โอเค ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะไปทดลองให้นะครับว่าจะลื่นแค่ไหนนะครับกับกบยางนะครับ ผมเน้นกบยางก่อนนะครับ นี่เขาบอกว่า สาย B 3.2 นะครับ ใส่ได้135 เมตรนะครับ135 เมตรนะฮะกล่องมัน ไม่ชัดนะครับเพราะว่า ครับกลับหน้ากลับหลังนะครับ นะฮะ ลื่นอยู่ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ รอกก็โอเค น้ำหนักถือว่า ก็พอได้อยู่ครับ นะครับ นี่เลย ถ้าใครมองหาอยู่ก็ลองดูนะครับลอง ราคาก็ไม่สูงนะครับ ราคาพอๆกับไดว่า CC80 นะครับ เดี๋ยว ผมจะเอาไดว่ากับตัวนี้ลองมาเทียบกันดูนะครับ ถ้าไงก็ลองติดตามชมคลิปหน้านะครับ แต่ตัวนี้เจ๋วเลยครับสวยดี เยี่ยมครับผม ก็เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเดี๋ยวผมไปทดสอบให้นะครับว่า จะได้ระยะขนาดไหนนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครรู้เรื่องลูกปืนแต่งซิ่งนะครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับผม เพราะผมไม่รู้จริงๆว่ามันเบอร์อะไรนะครับ ในไดอะแกรมมันก็ไม่บอกให้นะครับ นี่นะครับไดอะแกรมมันก็ไม่บอกนะครับ แต่บางรุ่นมันจะบอกให้นะครับว่าลูกปืนขนาดอะไรนะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะไปทดสอบเหมือนเดิมครับผม เลื่อนเลื่อนเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดครับ โอเคครับผม ครับ Abu Garcia Black Max 3นะครับ ครับผมลองกันเลย ลื่นมากครับ ลื่นมากลื่นมาก ลื่นเกินครับปรับเบอร์ 1เลย
เอามั่งเอามั่ง
ถือว่าไกลอยู่ครับผม ถือว่าไกลอยู่
นิ่งมากนะฮะ
โอ้ยเลยนะ ถือว่าใช้ได้อยู่
อะไรมันมาเยอะแยะเลย
เกือบหมดครับผม บูแบ็คนะ
อยู่ตรงไหน ฮะ เราไปตรงไหน
อยู่ข้างบนมั้งนะลูก เกือบหมดครับผม นะเต็มนะครับ ครับผม ลื่นอยู่นะครับ กับรอกอาบูแบล็กแม็กนะครับผม ก็ถือไว้ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะ แต่งซิ่งนิดนึงนะครับ ใส่สปูนตื้นนะครับใส่สปูนตื้นกับแต่งลูกปืนซิ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ถือว่าเยี่ยมนะครับ